สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้ผมมาอยู่ในแปลงนาข้าวนะครับที่ข้าวกำลังออกรวงครับอีกสักระยะจะก้มรวงแล้วครับเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับมีเคล็ดลับดีๆอยากจะบอกเราแน่นอนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แนะนำตัวเองหน่อย
ทองสุขสลาคำ
ครับป้าทองสุขสลาคำนี้เราอยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
นะครับข้าวกำลังออกรวงเนาะ
จ้า
สวยๆงามๆแบบนี้ปีนี้มีเคล็ดลับอะไรใช้อะไรบ้าง
ใช้เบ้าหมักข้าวดีด
อ๋อหมักใช้บาวมาหมักนา
หมักนา
<laughs> มาหมักนาแหมหมักข้าวดีด
<laughs>
เอามาหมักนามาปรับสภาพดินใช่ไหมครับกี่ไร่ครับผม
จ้า 30 ไร่
30 ไร่ใช้ไปกี่ขวด
4 ขวด
4 ขวดแล้วยาคุมเลนใช้ไหม
ไม่ใช้
คุมเปียกอะ
ไม่ได้ใช้ใช้แต่เก็บยา
ค่ายาไปรอบเดียวอ๋อแล้วสิ่งที่เราสังเกตได้จากการเอาบราวน์มาใช้ในแปลงนาของเราเนี่ยเป็นยังไง
ข้าวดีดมันก็ลดไปถึง 80%
ฮะจริงปะเนี่ย
ก็เลยมันไม่น้อยทุกปีมันไม่มีข้าวอย่างนี้
อ๋อปีนี้เรามีความรู้สึกว่าข้าวดีดมันลดลงไปเลย
ลดลงไป
แค่ว่าเราเอาบราวน์มาช่วยปรับสภาพดินเนี่ยนะ
จ้ะ
อย่างนี้ดีใจไหมฮะ
ดีใจก็ใช้ต่อ
ดีใจใช้ต่อแน่นอนแล้วก็ทราบข่าวมาว่าใช้ 4Tree ด้วยเนาะ
ใช้
ฉีด 4Tree ไป
4 รอบ
4 รอบแล้ว
จ้ะ
ก้มรวงจะฉีดอีกไหม
ฉีด
นะครับ ซึ่งปีนี้ พอเราใช้บราวน์มันแตกต่างจากปีก่อนๆยังไง
ก็ข้าวดีดมันก็ลดไปถึง 80% นะ
อันนี้คือผมไม่ได้บอกนะอันนี้ป้าพูดเองเลยนะ
ฮะ ก็พูดกันเดินดูเลย
คือเราเดินดูนาเองเลยเหรอ นะครับแสดงว่ามั่นใจกับตัวนี้พอสมควรเลยเนาะ
จ้ะ
ช่วยปรับสภาพดินเราแล้วข้าวมันการเจริญเติบโตพอดินมันดีการเจริญเติบโตมันเป็นยังไง
ก็เราเลยใช้ปุ๋ยทั้งหมด30 ไร่หมดไป18 ลูก
ปกติเราใช้เท่าไหร่อ่ะ
ตันครึ่ง
ปกติใช้มากกว่านี้ <laughs> แต่ปีนี้ลดลง
ลดก็มันเขียวมันสูงก็ไม่รู้จะว่าไง
ก็ไม่รู้จะใส่เยอะๆทำไมเนาะ
นะ
ก็แสดงว่าลดต้นทุนไปเยอะพอสมควรเลยเนาะ
เหลือไปครึ่งนึง
แบบนี้จะใช้ต่อไปไหมฮะ
ใช้
โอเคนะครับถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูเนาะว่าแปลงนาข้าวของคุณป้าจะได้สักเท่าไหร่วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับประสบการณ์ตรงจากการใช้อะมิโนบาวของเราในการปรับสภาพดินแล้วทำให้ปัญหาของวัชพืชลดลงไปด้วยนะครับขอบคุณคุณป้ามากเลยวันนี้ผมณัฐพงษ์
จ้ะ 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 จ้ะ
บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
จ้ะ